ขนไก่สาวไทยบินสู่กัมพูชาลุยซีเกม สองพันยี่สิบสาม มั่นใจทำได้ตามเป้า ทัพขนไก่สาวทีมชาติไทยได้เดินทางออกเดินทางจากเมืองไทยเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาสู่ประเทศกัมพูชาพร้อมทีมผู้ฝึกสอนเพื่อเข้าร่วมแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง มั่นใจทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้สองเหรียญทอง ความคืบหน้าของนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยที่เตรียมเข้าร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม หกสิบหก ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกสิบหก นักกีฬาแบดมินตันในทีมหญิงรวมทั้งทีมงานผู้ฝึกสอนออกเดินทางสู่ประเทศกัมพูชาแล้ว ด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์เที่ยวบิน พี จี เก้าร้อยสามสิบเอ็ด สำหรับนักแบดมินตันทีมหญิง สิบ คนประกอบไปด้วย เม สุพนิดาเกตทอง จิว ลลินรัตน์ชัยวัน พิงค์ พิชชามน โอภาสนิพัฒน์ อันนา นันการเอี่ยมสะอาด มูนา เบญญาภา เอี่ยมสะอาด กิฟ จงกลพันธ์ กิติธรากุล วิว รวินดาประจงใจ จอมแจม พไทยมาสเหมือนวง เก้น ลักษิกากัลหะและ นั่ง ชาสินีโกรีภาพ โดยแบดมินตันในซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง จะมีการชิงชัยทั้งหมด แปด เหรียญทอง แบ่งออกเป็นชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว ชายคู่ หญิงคู่และคู่ผสมกับประเภททีมทีมชายและทีมหญิงและประเภททีมผสมโดยประเภททีมผสมเจ้าภาพกำหนดให้กัมพูชา ลาว เมียนมา บรูไน และติมอร์เลสเต้เท่านั้นที่ส่งทีมเข้าร่วมได้ ด้าน พิงค์ พิชชามน โอภาสนิพัฒน์ ดาวรุ่งวัย สิบหก ปี และมือหนึ่งเยาวชนโลกเผยว่าเป็นการเล่นซีเกมครั้งที่สองของเจ้าตัว ซึ่งจะลงได้ลงเล่นในประเภทหญิงคู่ ที่ผ่านมาฝึกซ้อมมาอย่างดีในช่วงที่ผ่านมา จะพยายามให้เต็มที่เต็มที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ก็จะไม่ประมาทคู่แข่งไม่กดดันตัวเอง และจะพยายามคว้าเหรียญทองให้กับทีมให้ได้ในครั้งนี้ ส่วนเป้าหมายหลังจากนี้จะลงแข่งขันในระดับเวิลด์ทัวร์ หนึ่งร้อย และ สามร้อย ให้มากขึ้นสุดท้ายนี้ฝากแฟนๆแบดมินตันไทยให้กำลังใจพิงค์แก่พี่ๆทีมชาติไทยให้คว้าเหรียญทองในซีเกมหนนี้ให้ได้ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันแบดมินตันในซีเกม สองพันยี่สิบสาม จะแข่งขันระหว่างวันที่ แปดถึงสิบหก พฤษภาคม หกสิบหก นี้ โดยประเภททีมหญิงจะเริ่มแข่งขันระหว่างวันที่ เก้า พฤษภาคม หกสิบหก นี้ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโช